สวัสดีครับผู้ติดตามทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำเกม Ragnarok The New World เหมือนเดิมนะครับ ในการแนะนำวันนี้นะครับเราก็จะแนะนำ เบื้องต้นนะครับในการฟาร์มเก็บเลเวลนะครับแล้วก็ มีสิ่งจำเป็นที่ ผู้เล่นจะต้องรู้นะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันที่สิ่งที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องรู้ก่อน ทำการเก็บเลเวลตัวละครหรือทำการฟาร์มนะครับ สิ่งที่ผู้เล่นจำเป็นต้องรู้นะครับนั่นก็คือในส่วนของระดับเลเวลของเซิร์ฟเวอร์หรือข้อกำหนดของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ สำหรับข้อกำหนดของเซิร์ฟเวอร์นั้นมันก็จะมีการกำหนดอย่างนี้นะครับในแถวแรกเนี่ย มันก็จะเป็น ในส่วนของเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นะครับนะจะถูกกำหนดไว้ ที่ระดับเลเวล76นะครับ แถวที่2นะครับ ก็จะเป็น ข้อกำหนดของ เลเวลสูงสุดในปัจจุบันนะครับ ก็จะกำหนดไว้ที่ระดับเลเวล77ในแถวที่3นะครับ ก็จะเป็นเลเวลของตัวละครเรานี่แหละนะจะอยู่ที่ระดับเลเวล39นะครับ แล้วก็ในแถวที่4ก็จะเป็นการอัพระดับเลเวลของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ครั้งต่อไปที่มันกำหนดไว้ก็คือ วันที่ 9 เดือน มกราคมนั่นเองนะครับ ในแถวล่างสุดนะครับแถวที่ 5 นั้น มันก็จะมีกติกาเล็กๆน้อยๆนะครับถ้า ผู้เล่นที่เข้ามาเล่นทีหลังนะครับ ก็จะมีEXP พิเศษให้กับ ผู้เล่นคนนั้นนะครับเพื่อ เป็นการ ทำให้ผู้เล่นสามารถ เก็บเลเวลตัวละครได้เร็วขึ้นนะครับ เก็บเลเวลตัวละครได้เร็วขึ้นซึ่งจะทำให้ผู้เล่นนั้น ที่มาทีหลัง เลเวลทันสำหรับคนที่เล่นก่อนหน้านะครับ ลำดับต่อมานะครับเป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องทราบนะครับ นั่นก็คือ ระบบ การใช้งาน Potion อัตโนมัติหรือ Auto Potion นั่นเองนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ Auto Potion นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้นะครับซึ่ง ผู้เล่นนะจะได้รับจาก quest นะครับจะได้รับจาก quest ในตอนเริ่มต้นนั่นเองนะครับ เมื่อได้รับมาแล้วนะเราก็ มาดูรายละเอียดการใช้งานนะครับ สำหรับ Auto Potion นี้ที่หลายคน เรียกคุ้นเคยกันในหลากหลายเกมนะครับ แต่ว่าในเกม Ragnarok The New World นี้ ต้องใช้ชื่อว่า Auto Food นะครับ เพราะว่าอุปกรณ์นี้มันสามารถ ใช้งานได้เฉพาะ อาหารหรือ food เท่านั้นนะครับ ในการ ฟื้นฟู HP อัตโนมัติ หรือฟื้นฟู SP อัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่นะครับ Auto Food นะครับ เมื่อกด ตรงเครื่องหมายบวกไปแล้วนะครับ มันก็จะมีรายการอาหาร ขึ้นมาให้นะครับนะเราก็ไปซื้อ รายการอาหารที่ถูกปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ มาใส่ตรงนี้นะ เพื่อ นำไปใช้นะครับในการฟื้นฟู HP อัตโนมัติ หรือฟื้นฟู SP อัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ SP ก็เช่นกันนะครับ ก็ใช้ Auto Food นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในส่วนของ Auto Food ในเกม Ragnarok The New World นี้ ผมขออ้างอิงเฉพาะข้อมูลใน closed beta test เท่านั้นนะครับ ในอนาคต เมื่อเกมเปิด Open Beta แล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะ อันนี้ก็ให้ไปอัปเดตข้อมูลในปัจจุบันกันอีกทีนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผู้เล่นจำเป็นจะต้องรู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ นั่นก็คือ ระดับเลเวลของมอนที่เราจะไปฟาร์มนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผู้เล่นก็สามารถดูได้เบื้องต้นตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ การดูระยะเวลาของ Combat Time นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้านี้แล้วก็เลือกทางแท็บขวาสุดนะครับ ในแท็บที่ 2 ในส่วนของแท็บที่ 2 นี้นะครับ ตัวเกมก็จะแนะนำมอนนะครับ ให้กับ ตัวละครของเรานะครับ ที่จะ ไปฟาร์มตีมอนเพื่อเก็บ EXP นะครับ นี่นะครับ ก็จะแนะนำระดับมอนระดับเลเวล35เลเวล40เลเวล50นะครับเลเวล45 ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ผู้เล่นจะไปตีมอนตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับว่า มอนตัวไหน ที่มีตัวเลข 110% ที่เป็นสีเขียวตรงนี้นะครับ นั่นก็คือผู้เล่น จะได้รับ EXP ในการกำจัดมอนสูงสุด 110% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอนเลเวล40 นะ มอนเลเวล45 ล่ะ มอนเลเวล45 ก็จะได้ EXP สูงสุด 110% เช่นกันนะครับ มอนเลเวล40 นี่นะครับ ก็จะได้ 110% นะ มอนเลเวล50 ล่ะ มอนเลเวล50 ก็จะได้ EXP แค่ 80% เท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็คาดคะเนได้เบื้องต้นนะครับว่า มอนที่ผู้เล่นจะไปฟาร์มนั้น ห้ามห่างห้ามสูงกว่าระดับเลเวลของตัวละคร ประมาณ5เลเวลนะครับ นี่นะครับ สูงกว่า5เลเวลผู้เล่นจะได้รับ EXP สูงสุดนั่นก็คือ 110% นั่นเองนะครับ แต่ถ้าสูงกว่า 10 เลเวลก็จะได้รับ EXP ลดลงนะครับแค่ 80% นะ เมื่อผู้เล่นทราบแล้วนะครับว่าจะไปฟาร์มมอนตัวไหนนะครับ เราก็ย้ายพื้นที่กันเลยนะครับ หรือไปหามอนตัวนั้นกันเลย ซึ่งวิธีการนั้นก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ผู้เล่นกดที่ปุ่มของการดูเวลาของ Combat Time นะครับ แล้วก็เลือกแท็บด้านขวาสุดเป็นแท็บที่2นะก็เข้ามาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ และเลือกมอนที่เราจะไปฟาร์มนะหลังจากนั้นก็กดที่แผนที่ทางด้านล่างนี้นะครับ แผนที่ทางด้านล่างนี้นะ เมื่อกดแผนที่ไปแล้วนะครับ ตัวละครก็จะทำการเคลื่อนที่ไปยังจุดมอนในแผนที่นั้นให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปนะครับกำลังเดินทางไปจุดที่มอนนั้นอยู่ นี่นะครับวิ่งไปละ และตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงจุดฟาร์มมอนแล้วนะครับ ถ้าผู้เล่นอยากเคลื่อนตัวละครไปที่อื่น ก็เคลื่อนได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าจุดฟาร์มเหล่านี้นะครับ จะมีผู้เล่นประจำจุดอยู่นะ ดังนั้นอาจจะต้องเคลื่อนตัวละครของตัวเองไปหามอนในจุดอื่นๆนะครับ เพื่อทำการตีมอนและเก็บ EXP ให้กับตัวละครนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ